ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มาส่งข้อความพิเศษถึงทุกคนเลยนะคะ เป็นข้อความจากเบื้องบนเนาะ โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเบื้องบนต้องการจะบอกอะไรกับทุกคนนะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างนี้นะคะ ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็พิจารณาเอาตามสิ่งที่คุณศึกษาหรือได้เรียนรู้มานะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ ก็มี The Hermit Reverse นะคะ แล้วก็ Queen of Mirrors นะคะ Five of Mirror Reverse นะคะ Queen of Spiral Reverse The Wheel Reverse นะคะ แล้วก็ Page of Skull Reverse แล้วก็ Page of Spiral Reverse Energy โดยรวมนะคะ ที่คุณส่งขึ้นไปข้างบนนะ เป็น Energy ที่ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานลบมากกว่าพลังงานบวก เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างหยุดชะงักลงไป ไม่เป็นตามที่คาดหวังไว้ ไม่เป็นตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะ มีพลังงานของความเสียใจพลังงานของความวิตกกังวลขึ้นไปค่อนข้างที่จะสูงมากๆ ในที่นี้ในห้วงเวลานี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกปิดตาปิดบังไว้ทั้งหมด ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นน่ะ มันเกิดจากอะไร มัน มันเกิดขึ้นเพราะอะไรละ ทำไมมันถึงเกิดขึ้นนะคะ ไพ่นะคะ The Watcher นะคะ Queen of Mirror ขึ้นมาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกทุกการกระทำนะคะ ถูกจับจ้องนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณอาจจะคิดว่ามันไม่มีใครรู้หรอกทำลับหลัง แต่ความลับไม่มีในโลก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ มีเหตุและผลในตัวมันเองเสมอ ถึงแม้ว่าคุณคิดว่าการกระทำของคุณ มันอาจจะไม่ได้มีคนอื่นเห็น แต่แน่นอนค่ะว่าบนโลกนี้ไม่มีใครได้อยู่คนเดียวจริงๆนะคะทุกอย่างไม่มีความลับนะ ไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามการกระทำของคุณ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือผลของการกระทำของมนุษย์โดยรวมทั้งหมดที่ส่งขึ้นไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นนะ ดูเหมือนกับว่ามันค่อนข้างที่จะยากที่จะอธิบายนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในในจุดจุดนี้ได้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการตื่นรู้ การตื่นรู้ก็คือการขยับ เนาะ การขยับเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะก็หนึ่งนะสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น Storytellers The Hermit ขึ้นมาผู้คนจะปราศจากสติกันมากขึ้น นักบวชสิ่งนักบวชหรือว่าไม่ว่าจะศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะคะคนที่อยู่ในศาสนานั้นน่ะจะเปลี่ยนไป พลิกไปแล้วก็จะไม่ได้อยู่ในกรอบของสิ่งสิ่งนั้น ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆที่เกิดขึ้นนะคะนักบวชหรือว่า ใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะศาสนาใดก็แล้วแต่ที่ คุณ ทางศาสนาพุทธเรียกว่านักปฏิบัติหรือว่านักบวชแต่ทางศาสนาอื่นนั้นไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ นั่นแหละ คนต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะไม่สามารถที่จะมีสติและไม่สามารถที่จะช่วยเหลือ ทุกคนได้นะคะ ไพ่ใบที่สอง Five of Mirror นะคะ ก็คือ มันจะไม่มีความเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นหมายถึงคนนะคะก็จะ เขาเรียกว่า ไร้จิตสำนึกกันมากขึ้นเนาะความรู้สึกความสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปอะค่ะมีค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ลดถอยต่ำลงในทุกๆวันนะ แล้วก็ไพ่ The Wheel นะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยไพ่ Reverse ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แต่ว่าที่พูดมานั้นนะคะก็มันเป็นสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ นะ คนไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง คนปราศจากจิตสำนึกคนฆ่ากันเองคนมีความอิจฉาริษยา คนไม่รู้ไร้ความรู้สึก ในฐานะเพื่อนมนุษย์ต่อกันไร้ความเมตตา นะคะ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้มากขึ้นในทุกๆวันคุณสามารถที่จะสังเกตได้นะในตามข่าวตามทีวีหลังจากนี้เป็นต้นไปมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เอ่อการเดินทางจะถูกระงับ เพราะว่า Page of Scroll ไพ่ขึ้นมาออกออกมาบอกนะคะว่าการเดินทาง ที่สามารถเดินทางไปไหนก็ได้จะถูกระงับลงผู้คนจะเดินทางไปไหนมาไหนยากขึ้นลำบากมากขึ้นนะคะ พืชผลจะไม่ ขึ้นตามฤดูกาลฤดูกาลจะเปลี่ยนไปนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ฤดูกาลจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะคะ โซนอากาศร้อนก็อาจจะเป็นโซนอากาศหนาวโซนอากาศหนาวก็อาจจะมีอุณหภูมิที่ร้อนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นในช่วงเวลาของ ของการที่โลกสลับขั้วแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการที่โลกกำลังปรับตัวนะในที่นี้นะคะ สรรพสิ่งสรรพสัตว์ กับมนุษย์ จะสลับกัน คือ เรียกว่าอะไรอ่ะ คุณกินอะไรเข้าไปอ่ะ คุณก็จะได้รับจิตวิญญาณ จะได้รับนิสัยของสรรพสัตว์เหล่านั้น หรือไม่ก็ถ้า มันเป็นมันเป็นเหมือนกับ จิตใจของมนุษย์ที่มีต่อสัตว์ ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง ความเมตตา ความปราณีของคุณที่ บางคนก็อาจจะมีน้อย บางคนก็อาจจะมีเยอะ บางคนก็อาจจะไม่มีเลยนะคะ เป็นยังไง สิ่งเหล่านั้นอะมันจะกลับมาสู่ตัวคุณ สัตว์จะเหมือนกับมนุษย์มากขึ้น คือเลียนแบบมนุษย์มากขึ้น แล้วมนุษย์จะจิตใจต่ำลง แล้วก็จะขาดสติ และเป็นเหมือนสัตว์ป่ามากขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาบอกแบบนี้นะคะ ไพ่ Queen of Spirals นี่ค่ะ เห็นเห็นภาพนี้ไหมคะ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะ มนุษย์กับสัตว์เห็นไหมคะ นี่ไพ่ใบนี้นะคะ มนุษย์จะเปลี่ยนเป็นสัตว์ สัตว์จะเปลี่ยนเป็นมนุษย์ นี่ค่ะ เราสามารถเห็นได้ตาม โซเชียลมีเดียเนาะว่าสมัยนี้นะคะ มนุษย์สอนให้สัตว์เป็นเหมือนมนุษย์ แล้วก็ เราก็บางครั้งบางทีนะคะ ก็อาจจะแบบ มากเกินไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายกันค่ะ Queen of Mirror นะคะ หรือว่า The Watchers ไพ่ใบนี้นะ บ่งบอกถึงความรู้พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมี แสดงให้เห็นหมดแล้ว บอกไปหมดแล้ว คำแนะนำให้ไปหมดแล้ว ทุกคนให้ไปหมดแล้ว เราให้ไปในทุกๆคลิปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะคลิปไหนก็แล้วแต่เราให้คำแนะนำไปเยอะมากๆแล้ว มันตอนนี้มันถึงเวลาที่ คนที่สามารถที่จะช่วยได้อะ นั่งมองยืนมองอย่างเดียวแล้ว นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นลูป มันเป็นผลของการกระทำที่พวกคุณเลือกที่จะทำกันเอง นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนน สามารถบอกได้จากไพ่นะคะ มันจะไม่มีแล้วค่ะ มันจะไม่มีข้อมูลใดๆเกิดขึ้นอีกแล้ว ข้อมูลที่เป็นจริง ข้อมูลที่สามารถแก้ไขได้ เพราะว่า เขาเป็นผู้ดูกันหมดแล้วอะค่ะ ไม่ไม่ส่งแมสเสจแล้วนะ โอเค อันนี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกไปไปหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะ นั้นก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามากดดูและเข้ามาอยู่ด้วยกันตรงนี้เวลานี้ แนนก็ขอให้ทุกคนนะคะ เวลาจะทำอะไรนะคะ นึกถึงใจกันให้มากๆ ความโกรธ ความเกลียด ความแค้น ความริษยา ไม่ว่าจะอยู่ในใจของใคร มันก็เหมือนไฟที่เผาตัวของคุณเอง และเมื่อไฟ นั้นนะคะถูกส่งออกไปภายนอกมากเท่าไหร่ ไฟต่างๆเหล่านั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณ ทำร้าย ทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะสำหรับวันนี้ใครอยากจะคอมเมนต์อะไร อยากจะพูดอะไร อยากจะระบายความรู้สึกอะไร โอเคค่ะ แนนเปิดคอมเมนต์เต็มที่เลยนะ แล้วก็อยากจะพูดอะไรอะไรก็เต็มที่เลย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนมีทางเลือก มีสิทธิ์ที่จะเลือกการกระทำเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ละคุณจะต้องเป็นคนรับผลของสิ่งสิ่งนั้นเองด้วยตัวของคุณเอง นะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ก็แชร์ออกไปได้เลยนะคะ แนนยินดีนะคะสำหรับวันนี้แนนก็ขอ ให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีสติมีเมตตาให้กับทุกๆชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย